สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันเนาะทุกคนทำไมอะไรสดไม่ได้อะมันขึ้นเตือนนะคะ บอกว่าจะเดะจะแบนถาวรนะคะ ถ้าคุณไม่สิ้นสุดการไลฟ์ภายในห้านาทีวะสันอุ้ยแอดเลยปิดไลฟ์ค่ะทุกคนนะคะ ขออภัยเลยนะคะ ไม่รู้ไปทำผิดกฎอะไรหรือเปล่านะคะ ทุกคนอีหยังเกิดอีหยังขึ้นกับบุหูจ้ะเอานี่นะคะแอดก็เลยให้ดูตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแอดหาสาเหตุก่อนไปให้แฟนดูให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันเด้อทุกคน เดี๋ยวกลัวช่องโดนแบนนะคะ กลัวช่องโดนปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้มาพูดคุยกันเนาะอ่ะแอดก็เลยปิดปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอคำเตือนเข้ามาก่อนนะคะ ไม่รู้ไปทำผิดกฎอีตรงไหนนะคะ นี่คำเตือนมาแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มันบอกว่าถ้าไม่สิ้นสุดภายในห้านาทีมันจะแบนถาวรค่ะ จะไม่มีช่องปุ๋ยพารวย Channel แล้ว เอา เอาเอสไปทำอะไรผิดคะ <laughs> เอาเอสไปเฮ็ดอีหยังผิดผิดตับเขาเนาะบาทนี่ เอ๊ะหรือว่าต้องไลฟ์สดแบบเปิดหน้าบ่ค่ะ โอ้ปิดปิดไลฟ์บ่ทันเลยจ้ะทุกคนขออภัยนะคะ ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะทุกคนเอามืดอยู่บ่ค่ะจอมืดอยู่บ่โอ้ยมาแจ้งข่าวก่อนเด้อเอาอันนี้แคปเอาเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวแนวทางนะคะ ที่แอดแอดเทียบชนให้ดูเด้อค่ะ เป็นตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นที่ทำนะคะ ทุกคนให้ทุกทุกคนดูด้วยนะคะ ว่ามันปีตัวเด่นตัวไหนนะคะงวดนี้มันมันเด่นแปลกๆนะคะ มันเด่นแบบนี้นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะสองทุ่มครึ่งมันจะมีในนี้ไหมทุกคนนะคะ อันนี้เทียบเอ่อตัวเด่นนะคะ เป็นตารางอีกแบบเนาะตารางอีกแบบค่ะ เอาลองเบิ่งจ้ะมันเป็นตัวที่แบบว่าไม่ต้องตัดนะคะ เป็นตัวที่แอดไม่ต้องตัดตัวซ้ำออกนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ปกติแอดจะคัดเลือกเอาแค่ตัวซ้ำเอ้ยตัวที่มันเด่นใช่ไหมคะเราก็คัดคัดออกมานะคะ อันนี้เราก็ให้ดูเลยนะคะ ว่ามันเป็นตัวเด่นตัวไหนแปลกค่ะหวยแปลกอยู่ได้นี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่แอดเอามาทำเอ่อสูตรดั้งเดิมนะคะนี่สูตรดั้งเดิมนะคะหกเก้านะคะ อันนี้คือสูตรเม็ดเดียวนะคะ อันนี้คือคล้ายๆตัวสูตรเม็ดเดียวนะคะ ทุกคนนี่นะคะหวยมันมาอย่างนี้นะคะ ไอช่องที่หนึ่งเห็นอยู่วะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งมันให้สามเจ็ดศูนย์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 หนึ่งนะคะหกสามสามนะคะสามศูนย์ สี่นะคะ ทุกคนนี่สูตรที่สองนะคะ ให้สามหกหกหกเก้าเจ็ดนะคะ อันนี้ให้ สองเก้าเก้าเก้าศูนย์หกศูนย์นะคะ ทุกคนงงไหมนะคะ ไม่งงเนาะนี่นะคะ ทุกคนเนี่ยสูตรที่หนึ่งนะคะ งวดเก่ามันก็เข้าไปสี่สี่หนึ่งห้านะคะ เราก็จับเอาอย่างเงี้ยเนาะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ยิ่งเห็นชัดเลยนะคะ นี่ตัวสูตรที่สองนี่เห็นชัดเจนเลยเด้อค่ะ ว่ามันมีสี่กับห้าเยอะเลยนะคะ นี่มีสี่กับห้าเยอะเลยนี่นะคะ งวดนี้นะคะ ถ้าว่าเป็นสูตรที่สองมันก็จะเป็นเด่นสุดก็จะเป็นหกเก้านะคะ แต่ถ้าสูตรที่หนึ่งเด่นสุดมันจะเป็นศูนย์สามนะคะ เอาดูกันไปก่อนนะคะ ขออภัยนะคะ ทุกคนแอดไลฟ์สดไม่ได้ค่ะ มันบอกว่าถ้าไม่สิ้นสุดในภายในห้านาทีนะคะ แอดจะโดนแบนช่องถาวรค่ะ นี่ค่ะ เขาขึ้นแจ้งเตือนแล้วค่ะทุกคน ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ไม่รู้ไปผิดเพี้ยนตรงไหนนะคะ โอ้ยเอานี่ค่ะทุกคนแคปเอานะคะ แคปเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ เอาใครที่ยังไม่เห็นนะคะ นี่แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ ยังไม่เห็นแนวทางไหนเนาะสอบถามมาได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนเด่นนะคะ เก้าศูนย์ ฟันเก้านะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หกนะคะ เน้น เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะคะ อาจารย์เน้นตัวอันแอดกับส้นอาจารย์เลยเดียวค่ะ อันนี้ดับนะคะ เผื่อ เอฟ ซี ยังไม่เห็นนะคะ แล้วก็สูตรล้านนะคะ ทุกคน แอดกลัวช่องโดนปิดนะคะ เดี๋ยวแอดไปแก้ไขก่อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าไปผิดพลาดตรงไหนนะคะ กลัวโดนแบนค่ะ กลัวช่องโดนแบนนะคะ มันมีคำเตือนแจ้งมาแล้วนะคะ อือมันทำเกี่ยวกับตัวเลขด้วยนะคะ ไม่รู้ไปผิดตรงไหนนะคะ ซอยแอดหาสาเหตุในเด้อทุกคนเด้อไม่รู้นะคะ ขึ้นไลฟ์สดแค่สี่นาทีกำลังแบบทักกันกับพวกเอื่อยเพิ่นเลยจ้ะ มันขึ้นบอกว่าถ้าคุณไม่ปิดช่อง ถ้าไม่ปิดไลฟ์สดนะคะ เราจะแบนคุณถาวร มันว่าจะสิแอดกับปิดโหลดแล้วค่ะ เอ้าอยู่ดีๆทำไมมาแจ้งเตือนแบบนี้เราอะเนาะ เราก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะ หรือว่าเขาต้องไลฟ์สดเห็นหน้าบ่จ้ะโอ้ยคือสิบ่ได้เห็นนั่นบ่คือสิบ่ได้ไลฟ์สดแล้วล่ะซั่น <laughs> อู้เซ็งเลยค่ะ เอานี่นะคะ เผื่อ เอฟ ซี ยังไม่เห็นนะคะ ทุกคนดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ เลขดับนะคะ ทุกคนเลขดับอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ เผื่อมาเต็มๆ วันนี้ถือว่าแปดเดินดีนะคะ ทุกคนแปดเดินดีแปดรันดีเลยเด้อค่ะ อันตรายจะระวังเด้อจ้ะเอานี่นะคะ สูตรล้านนะคะ สูตรล้านก็ตามนี้เลยเนาะทุกคนนะคะ ทวนให้อีกรอบนะคะ ของ เอฟ ซี นะคะ ทุกคนนี่เนาะเจ็ดศูนย์นะคะอ่าของร้านให้แบบนี้นะคะ งวดนี้ไม่รู้จะมายังไงนะคะ ลองดูด้วยจ้ะจ้าแม่เอานี่ค่ะ แคปเอาเลยนะคะ ทุกคนอ้าวก็ค่าสันแอดก็สิไปเฮ็ดอัน ไปเฮ็ดเล่นทั้งวันก่อนค่ะสันโอ้ยอิหยังเนาะข่อยคือสิถูก ข่อยสิถูกแบนแล้วข่อยสิถูกแบนแล้วพวกเจ้า โอ้ เดี๋ยวรักษาช่องไว้ก่อนนะคะ ทุกคนรักษาช่องไว้ก่อน โอ้ช่องสำรองตรงมาแล้ว เอาแคปเอาเลยจ้ะทุกคนนี่แคปเอาเลยเด้อจ้ะ เอานี่เด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวแอดหาสาเหตุก่อนค่ะ เขาแจ้งเตือนเนาะโอ้ย ที่ตนเจ้าของเด้วะไปเฮ็ดผิดตับเขาหม้องใดน้อจ้ะ <laughs> บ่ฮู้ว่าไปเฮ็ดผิดตับเขาหม้องใดเอาแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแอดหาสาเหตุได้นะคะ เดี๋ยวค่อยแอดก็บ่กล้าไลฟ์สดค่ะทุกคน กลัวช่องโดนแบนนะคะ เอ๊ะเราไปผิดตัวเอ๊ะหรือว่าแอดใช้ แอดใช้อีกเครื่องหนึ่งเข้าไปในไลฟ์สดตัวเองบ่ค่ะ เกี่ยวไหมคะทุกคนไม่แน่เนาะ เพราะว่าแอดก็ใช้บัญชีเดิมของตัวเองเข้าไปในไลฟ์สดของตัวเองนะคะ มันมันผิดกฎด้วยเหรอคะ แอดใช้อีกเครื่องนึงนะคะ ดูว่าตัวเองไลฟ์สดว่ามันขึ้นยังไงอะไรยังไงชัดภาพชัดเจนไหมนะคะ ทุกคน หรือว่าจะเป็นคะเพราะ ไอ พี เดียวกันนะคะ น่าจะเกี่ยวหรือเปล่ามันกลัวเราโดนแฮ็กบ่คะหรือจั่งใด เอาว่ากันไปเนาะทุกคนนี่แคปเอาเด้อใจแอดลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ อุตส่าห์ว่าจะได้ไลฟ์สดโสกันเนาะ เดี๋ยวหาสาเหตุก่อนนะคะ เดี๋ยวเงียบไปสักพักก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ได้ลงคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะโดนแบนหมดนะคะ ทุกคน เพราะว่าแอดยังไม่ได้ช่างสร้างช่องสำรองเลยนะคะ สงสัยต้องได้เฮ็ดไว้แล้วล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกท่านหมานๆเฮงๆปังๆโชคดีกันนะคะ สวัสดีจ้า